คุณพ่อก็ไปแจ้งความที่สน.ปทุมวันแล้วนะคะเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีคนแจ้งเบาะแสว่าพบเห็นชายสูงอายุพาเด็กไปบังคับขายสินค้านะคะแถวเวทีชุมนุมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่พอคุณพ่อเดินทางไปตรวจสอบก็ไม่พบนะคะตอนนี้เป็นห่วงมากเพราะว่าน้องก็สมาธิสั้นด้วยนะคะเกรงว่าจะเกิดอันตรายค่ะไปที่กรณีของน้องจักรินอินทราหรือว่าน้องโจ้อายุสิบปีนะคะน้องโจ้นี่หายตัวไปนะคะขณะที่ไปโรงเรียนที่ย่านพระประแดงสมุทรปราการเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาน้องโจ้สูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมรูปร่างเล็กตัดผมทรงนักเรียนนะคะวันที่หายตัวไปนี่สวมเสื้อนักเรียนสีขาวกางเกงนักเรียนสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลค่ะต่อไปนะคะก็เป็นผู้ใหญ่นะคะคุณสุรชาติดีพินอายุสามสิบเก้าปีค่ะหายไปจากบ้านย่านจอมทองวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีอาการทางสมองด้วยทางบ้านเป็นห่วงมากนะคะเนื่องจากว่าชอบนั่งพูดคนเดียวนะคะภรรยาบอกว่าตัวของนายสุรชาติมีจุดสังเกตนะคะก็คือศีรษะจะมีรอยแผลเป็นสีผิวดำแดงเบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สน.บางมดค่ะรายสุดท้ายนะคะก็คือคุณทวีครุฑดำอายุห้าสิบเอ็ดปีหายออกไปจากบริเวณสำโรงเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาครอบครัวตามหาหลายที่แต่ยังไม่พบคนที่หายไปมีอาการป่วยทางสมองต้องรับประทานยาอยู่ตลอดทุกวันนะคะทางญาติก็เป็นห่วงมากเบาะแสล่าสุดบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างเห็นว่าขึ้นรถสองแถวสายสัตหีบพัทยานาเกลือออกไปแต่พอออกไปติดตามหาก็ยังไม่พบเจอนะคะ แจ้งความไว้แล้วที่สภ.สำโรงก็ฝากท่านผู้ชมนะคะใครที่อยู่แถวนาเกลือพัทยาสัตหีบดูให้หน่อยนะคะถ้าเกิดพบเห็นชายในภาพก็รั้งตัวชวนพูดชวนคุยแล้วก็แจ้งตำรวจหรือแจ้งเบาะแสมาด้วยก็ได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะเออาจารย์เจษฎาคะในกรณีของเด็กไม่ว่าจะเป็นน้องจิรศักดิ์ที่อายุสิบสามปีหรือว่าน้องโจ้ที่อายุสิบปีเนี่ยถ้าเกิดมีคนพาไปโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปบังคับให้ขายของเนี่ยโอ้โหโทษหนักไหมคะอาจารย์
โทษหนักครับ
ในข้อหา
เอ่อเป็นเรื่องของความผิดเรื่องการค้ามนุษย์ด้วยนะครับ
อืมค่ะค้ามนุษย์เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นเด็กหลงมาแล้วเราเด็กมาเลี้ยงดูไว้เพราะไม่รู้จะส่งคืนที่ไหนยังไงเป็นไปได้ไหมคะถ้าเขาให้เหตุผลเช่นนี้
เอ่อปกติเนี่ยเมื่อเจอเด็กพลัดหลงเนี่ยนะครับควรจะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเราดูแลเด็กเนี่ยคงไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะแต่ต้องบอกตำรวจไว้ก่อน
นะครับ ครับผม
อ๋อค่ะเอาละเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเราก็ฝากประชาสัมพันธ์ใครพบเห็นได้เบาะแสแจ้งมานะคะคราวนี้มาในส่วนของข้อกฎหมายกันบ้างนะท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาคะมีท่านผู้ชมที่เขา แจ้งมานะคะว่าอยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำค่ะลูกสาววัยสองขวบนะคะอาจารย์ ตกทะเลโคลนบริเวณหน้าห้องเช่าที่อำเภอบางทรายนะคะขอไปที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็เสียชีวิตนะคะก่อนหน้านี้ผู้เสียหายคุณพ่อคุณแม่ก็แจ้งเจ้าของห้องเช่ามาซ่อมสะพานเนื่องจากว่าสภาพผุพังเกรงจะเกิดอันตรายกับเด็กคนอื่นๆแต่ว่าเจ้าของก็ปฏิเสธไม่มาซ่อมจนสุดท้ายลูกสาวเขาก็ต้องเสียชีวิตนะคะผู้ปกครองสามารถเอาผิดกับเจ้าของห้องเช่าได้ไหมคะ
ครับถ้าหากว่าเจ้าของเนี่ยเขาปล่อยบ้านให้เช่าแล้วก็มีพื้นที่ที่มันเป็นอันตรายแล้วก็มีลูกบ้านเนี่ยบอกแจ้งให้ทราบเพื่อให้มา
ค่ะ บอกก่อนแล้วอืม
มาซ่อมแซมและไม่ทำเนี่ยก็อาจจะต้องถือว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องทำ นะครับเมื่อมีหน้าที่ไม่ทำแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความผิดได้
ค่ะ
ในทางแพ่งคงไม่มีปัญหาคงจะอาจจะฟ้องร้อง
อืม
เรียกร้องเขาได้นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือในเรื่องของคดีอาญาว่าประมาทเลินเล่อทำให้คนตายหรือเปล่านั่นเป็นประเด็นอีกอัน
อ๋อสามารถแจ้งอาญาด้วยก็ได้นะคะค่ะประเด็นที่สองนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นเรื่องของทางผู้ร้องและสามีเนี่ยลงชื่อทำพินัยกรรมสองคนนะคะในฉบับเดียวกันเลยค่ะอาจารย์เจษฎาเพราะว่ามีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหมดร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องการยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ลูกๆต่อมาสามีเสียชีวิตนะคะภรรยาจะสามารถดำเนินการตามกรรมสิทธิ์นั้นทั้งหมดได้หรือไม่
ครับ มันต้องมาดูว่าพินัยกรรมนั้นมี สมบูรณ์หรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพินัยกรรมที่ไม่ได้เขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ยปกติเนี่ยจะต้องมีพยานรับรองลายมือชื่อในขณะที่เขาลงชื่อไว้ด้วยอย่างน้อยสองคน
ค่ะ อ๋อ
นะครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่า
ค่ะค่ะ
สองคนลงชื่อไว้แต่ว่าคนหนึ่งคงจะไม่ใช่คนเขียนแน่จะต้องมีคนหนึ่งเป็นคนเขียนนะครับเพราะนั้นปัญหามันก็คือว่า
ค่ะ ใช่ใช่
พินัยกรรมนี้อาจจะไม่สมบูรณ์
อ๋องั้นถามเพิ่มเลยนะคะท่านผู้ชมคะอาจารย์เจษฎากรณีที่เราจะเขียนพินัยกรรมโดยที่เราแหมไม่อยากให้ใครมาเป็นพยานรู้เห็นว่าเราทำพินัยกรรมให้ใครยังไงบ้างเราก็เขียนด้วยลายมือเราทั้งหมดแล้วเซ็นเองอย่างนี้จะถือว่า สมบูรณ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ปกติพินัยกรรมที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพินัยกรรมที่เขียนด้วยลายมือตัวเอง
ดีที่สุด
นะครับเพราะว่าการเขียนลายมือตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเขาเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขียนเองคนเดียวแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็ปิดผนึกเก็บไว้
ค่ะ
นะฮะอันเนี้ยก็สามารถใช้เป็นพินัยกรรมได้นะครับ
อืม
ทีนี้พินัยกรรมอีกประเภทหนึ่งถ้าคนอื่นเป็นคนเขียนหรือเป็นตัวพิมพ์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องมีแบบก็คือว่าจะต้องให้พยานรับรองลายมือชื่ออย่างน้อยสองคน
ถ้าคนเดียวไม่ได้ถือไม่สมบูรณ์ต้องสองคนขึ้นไป
ไม่ได้ไม่สมบูรณ์ สองคนและสองคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก
อ๋อไม่ใช่เอาลูกมาเป็นพยานเอาคนที่จะได้รับ
ครับ มรดกมา
มรดกมาด้วยไม่ได้เลย
อันนี้ก็ไม่ได้มันก็จะทำให้ความสมบูรณ์นี่มันขาดหายไปอีกพินัยกรรมอีกอันหนึ่งที่จะดีหน่อยก็คือเป็นเรื่องพินัยกรรมเขาเรียกว่าพินัยกรรมเมือง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือว่าไปทำต่อ ทางอำเภอนะฮะ
สำนักงานเขตใช่ไหมคะถ้าในกรุงเทพก็ได้
สำนักงานเขตแจ้งให้เขาทราบว่าเรามีความประสงค์ที่จะทำพินัยกรรมเขาก็จะทำพินัยกรรมไว้ให้นะฮะแล้วก็เก็บรักษาไว้ที่เมืองแต่มีใบรับให้เราใบหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะเมื่อลูกหลานทราบเรื่องเนี่ยก็จะเอาใบรับเนี่ยไปเอาพินัยกรรมมาเปิดได้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนี่ก็เป็นความรู้นะคะคราวนี้ประเด็นเรื่องของร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะท่านผู้ชมคะอาจารย์เจษฎาทุกวันนี้มีหลายร้านนะคะแล้วก็เป็นประเด็นปัญหาด้วยว่าเวลาทานเหลือหรือเกินเวลาทางร้านเขาสามารถมาปรับเงินเราได้ไหมคะเพราะว่าบางทีจะเห็นเขียนป้ายเตือน
ครับ
<laughs> ถ้าเหลือขีดละหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยนะห้ามทานเกินก็เลยมีข้อสงสัยกันเรื่องนี้ค่ะ
จริงๆพอเราเข้าไปซื้ออาหารรับประทานเนี่ยมันเป็นสัญญาอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสัญญาอาหารสัญญาซื้อซื้อขายอาหารนะครับทีนี้ในเงื่อนไขของสัญญาเนี่ยเขามีกำหนดเอาไว้ยังไงเนี่ย
ค่ะ อ๋อตกลงกัน ค่ะ
ถ้าตกลงด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็จะถือเป็นสัญญาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
เงื่อนไขตรงนี้เขาต้องเขียนไว้ให้ชัดให้เห็นได้ชัด
ค่ะ อืมค่ะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกท่านจะไปทานก็ คิดให้ดีก่อน <laughs> นะคะแต่ว่าบุฟเฟ่ต์ปกติเขาก็จะไม่ตักเยอะอยู่แล้วนะฮะตักเท่าที่เราทานทานได้นะอาจารย์
ครับก็ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาเจอเงื่อนไขนี้เขาถือเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับแต่คนไทยเราเนี่ยมักจะตักไว้เยอะไว้ก่อน
ค่ะ
กินเหลือแล้วก็ขว้างทิ้ง
อย่าเลยนะเสียดายนะคะเอาละค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องปัญหาการยึดสมุดบัญชีและ เอ ที เอ็ม ค่ะเขาบอกว่าเพื่อนของผู้ร้องยืมเงินแล้วก็ไม่ได้ทำสัญญากันเอาไว้นะคะผู้ร้องก็เลยเอาสมุดบัญชีธนาคารกับ เอ ที เอ็ม ไว้มาเป็นหลักประกันนะคะพอถึงสิ้นเดือนนะคะเพื่อนเขาบอกว่าเอาเธอกดเงินใน เอ ที เอ็ม ฉันไปเลยถ้ากลัวฉันไม่คืนนะคะทำอย่างนี้จะผิดกฎหมายไหมคะอาจารย์เจษฎา
ถ้าเป็นการมอบให้โดยยินยอมพร้อมใจนะครับก็ถือว่าเป็นการมอบสิทธิ์ให้เขาเป็นคนยึดถือโฉนดไอ้ตัวสมุดเงินฝากไว้แล้วก็ให้สิทธิ์เขาในการที่จะถอนเงินมาเพื่อชำระหนี้ได้อันนี้ก็ถือว่าไม่มีความผิดอะไรแต่ถ้าหากว่าไปไป
ค่ะ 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 อ๋อ บังคับ
บังคับขืนใจเขานะครับอาอาจจะมีความผิดก็ได้นะครับ
อืมค่ะอันนี้ให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
ครับ
ของคนที่เป็นเจ้าของบัญชีเจ้าของ เอ ที เอ็ม นะคะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีข้อสงสัยอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต้องเรียนเลยนะคะว่าสภาทนายความนะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่สถานีประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเข้ามาปรึกษาได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็อาจารย์เจษฎาก็จะมาให้คำปรึกษานะคะในด้านข้อกฎหมายนะคะทุกๆปัญหาที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เจษฎามากค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับรายการสถานีประชาชนวันนี้นะคะทีมงานทุกๆคนอาจารย์เจษฎานุจารีและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ